วัดป่าโนนเมืองเก่า บ้านดอกรักน้อย ตำบลกำแพง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ขอเชิญร่วมงานบุญกุ้มข้าวใหญ่ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ และขอเจริญพรเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ผู้ที่มีใจใฝ่บุญ ร่วมงานเข้าอยู่ปริวาสกรรม ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม บวชเนกขมมะชีพราหมณ์เป็นปีที่หนึ่งในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกำหนดการขึ้นสามค่ำเดือนสามทำบุญกุ้มข้าวใหญ่ ขึ้นสี่ค่ำเดือนสามขอปริวาสขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสามขอมานัดขึ้นสิบสามค่ำเดือนสามออกอัพพานจึงขอบอกบุญขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมบริจาคข้าวเปลือกเพื่อสมทบบุญกุ้มข้าวใหญ่ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเจ้าภาพข้าวต้มเจ้าภาพน้ำปานะเจ้าภาพกันเทศบูชาธรรมเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่านในงานร่วมรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์และทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ทุกวันการเดินทางสะดวกสถานที่ดีสังฆกรรมดีดำเนินงานโดยพระครูสมุชินพันธ์จันทธรรมโมพระอธิการนิคมอนังคโนพระอาจารย์ทองชินธนปัญโยพระอาจารย์ไพบูลย์โสภณศรีโลรถโดยสารวิ่งผ่านสามแยกโรงสีใหญ่บ้านโนนจันทร์รถสายกรุงเทพไปสุวรรณภูมิรถสายนครราชสีมาไปยโสธรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระอธิการนิคมอนังคโนศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ สาม เจ็ด สาม หก สาม ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ สาม เจ็ด สาม หก สาม ร่วมงานบุญกุ้มข้าวใหญ่ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมชำระศีลชำระตนชำระใจณวัดป่าโนนเมืองเก่าในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่